มาครับมื้อนี้ เฮาสิมาใส่ปุ๋ยกัน ให้เบิ่งพี่บัวห้อง พี่บัวห้อง พี่บัวห้องครับพี่บัวห้อง <laughs> ได้ได้หยังมา นี่คือพี่บัวฮอง เพื่อนร่วมทำงานของผมเอง ทุกคนสงสัยหรือเปล่าทำไมผมถึงเรียกแกว่าพี่ ก็เพราะว่า ถ้าเรียกว่าพ่อใหญ่บัวฮอง แกจะไม่ค่อยได้ยิน ไอ้หยัง
เรากินนู่นคือเก่าล่ะ
<laughs> คือเท่แท้มื้อนี้
คนไปขัวกินวะ เมียกินหยังก็บ่ได้เมีย
เป็นหยัง
ขึ้นมาขึ้นนี่
ฮะ
ขึ้นกินเหล้าหมดขึ้นมาเมีย คนว่าเขาได้มาส่งไหม
โอ้ย
เมาแห้งไหล แน่นอนเลยคันได้กินเรากินอยู่หมดขึ้นวะ
ขับรถกลับบ่ได้บ่
ขับรถมาบ่ได้เขามาส่งวะ <laughs>
<laughs>
ว่าเมียอยู่กินหยังบ่ได้คนกินนู่นไปขัวกินเลยนะ
อืมกินเที่ยงบ่
กินเที่ยง กินจนบ่กินนู่น
มื้อนี้ได้ผัดปลากระป๋องมา
ใส่หอดใส่ละใส่หอดใส่กัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้นี่ล่ะ
เงินควยกินนู่นบ่ยน
มีมีมีอยู่ อืม
ใส่หูแง่ว่าหลายๆหูแง่
อยู่ทางล่าง อยู่ทางล่างพูน
เมื่อเมื่อเมื่อรุ่นจะมาหาหางเขาอยู่
ไปใช้ไปใช้
ว้าจะบอกกินก็ไปพ่อหมูด้าไม่กินจนได้เมียเราไหม
เบิดจะขวด
สาม
สามขวดไง
เออสามคนใหญ่ห้าคนหกคนพุ่นได้ล่ะ
เมื่อยวะมื้อนี่
ใหญ่
<laughs>
จังว่าเมียมวย
อะไรอย่ากินหลายอย่ากินหลาย
บ่หลายอะไรหมูเขาพากินหลาย บ่หมดก็บ่ถอย
ที่แรกใส่ปุ๋ยครับ
เมาจนมาบ่ได้วะ
ตอนนี้ตามติดชีวิตพี่บัวห้องแล้ว
เขาว่านอนอยู่นี่เป็นอย่างไรเว้ยนอนบ่ได้คันบ่แม่นเฮียนว่าซั่นดอก
มีผู้สาวกินน้ำบ่เมื่อคืน
บ่แล้วบ่มี จะบักเทือกล้วนเลยแหละ
บักเทิก บักเทิกล้วนๆเลยวะ โอ้แม่นบ่ล่ะ
ผู้สาวก็มีแต่
แม่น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 นั่นเด้
เหรอ
ไปแล้วน่ะ
ไส
น่ะอยู่น้ำดินน่ะลองเคลียร์เบิ่งนะ
ใส่ ใส่
น่ะอยู่ในดินน่ะ เคลียร์เบิ่ง
เอ้ยบ่มีดอก
มี
มันมีก็เห็นทนล่ะ เอาใส่ละตัวมัน นี่เด้
ได้
อืม
ได้ เฮ้ย แซ่บบ่นี่
แซ่บ
แซ่บกว่าเราบ่
มันก็มันก็บ่แซ่บซ้ำเราแล้ว <coughs> เราเนี่ยมันกินเอาหมูพวกได้เรามันก็บ่แซ่บมันกินเอาหมูพวกเด้อ
เออ โอ้พออีกขวยหนึ่งนะครับ
เรามันกินแบบสังสรรค์ คบหมู่คบพวกมันโดนพอกันเที่ยนึงกิน
หมูยังเหลืออยู่บ่
ห้วยเรือเนาะ โว้ยโอ้คือคักด้วย กินแย่เป็นบ่ ฮะกินแย่เป็นบ่
บ่เป็น
โอ้ย เดี๋ยวมือใดอากาศดีที่มาห่างไป ปิ้งกินอยู่ ปิ้งตำใส่บกม่วงตำใส่บกม่วงหน่อยโอ้ยแซ่บ รุ่นใหม่ค่อยแข็งดีบ่ล่ะ
ฮะ
ค่อยแข็งดีบ่รุ่นใหม่
ก็ได้ก็ได้อยู่ เออ
แข็งคักคนละโอ้ยมึงจะมาโมอะไรกี่วะตลก มันที่แข็งให้บุรุษมือวะตลก โอ้ยเอาก้อนยึดแขนกับบ่ลงคนว่า โอ้ยบักกี่เอ้ยว่าซั่นเนาะ ผู้ผู้คนบ่เป็นบ่ได้เด้
ได้ โอ้
ผู้คนบ่เป็นสิสับมันมุนหมดแล้ว <coughs> มีทนนี่ละโอ้ยนี่ตาย
เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยกันเด้อ ฮะพี่บัว ไปใส่ปุ๋ยกันเด้อ
ไปใส่กันตัว
ให้มันแล้วไปละไปละ
นี่ก็สิออกไปคือเก่าละคน
ใส่ปุ๋ยต่อครับ โคตรจะเหนื่อยเลย แต่ก็สู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้คนพิการ ที่แบบติดเตียงอยู่ หรือว่าแบบ บ่มีกำลังใจในการ ทำงานนะเห็นไหม ว่าผิดอีกแล้วอ่ะในการทำงานเอ่อ ก็ขอให้สู้ต่อไปครับ บ่มีเมียงที่เฮาเฮ็ดบ่ได้หรอกครับถึงสิเป็นคนพิการก็ตาม เฮาต้องสู้ต่อไปเท่านั้นครับเพราะว่าเฮายังมีลมหายใจหรือว่ามีชีวิตอยู่ เฮาก็ต้องสู้ๆกันไป ก็อย่าเป็นอย่าเป็นภาระของ ผู้ที่ดูแลเฮาหรือว่าผู้ที่ปกครองเฮานะครับ ก็ให้สู้ต่อไปครับ บ่มีหยังหลายชีวิตมันง่ายๆนั่นแหละ คันว่าเฮาเฮ็ดเฮาก็ เฮ็ดแป๊บเดียว สู้ต่อไปครับสู้ๆ